พี่น้องคะ ป่าบักม่วง บ่งามป่านี่ป่านี่มันทรุดโทรมแล้วบ่ทันตัดแต่ง บ่งามพี่น้อง แต่ว่าสิให้เบิ่งพี่น้องอยู่สวนบักม่วงนี่ สิให้เบิ่งว่ามีหยังพี่น้องเห็ดจ้าเห็ดพี่น้องจ้าเห็ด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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยู่ใต้ร่มบักม่วงนี่พี่น้อง ใต้ร่มบักม่วงนี่นี่ นี่ บ่แม่นผู้มังโหวดเว้าเล่นเด้แม่นอีหลีป่าบักม่วงคนมังโหวดมีเห็ดอีหลีนี่พี่น้องนะ อะ เห็ดผึ้ง คล้ายๆเห็ดเผิ้งหวานล่ะแต่ว่าบ้านคุณมังโหวดเอิ้นเห็ด เห็ดเผิ้งขจร พี่น้อง เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งแล้วก็ อัน เห็ดอันเห็ดดินออกก่อนหมู่นี่ เห็ดเผิ้งเห็ดดิน เห็ดไข่บ่ทันเห็นพี่น้อง เห็ดเผิ้งเห็ดดินพี่น้อง อยู่ป่าบักม่วงนี่พี่น้องอยู่ใต้ร่มบักม่วงเลยนี่ แต่บักม่วงมันบ่งามบ่งามหน่วยก็หลายอยู่แต่ว่าบ่งาม นี่ล่ะพี่น้องอันบ่ทันออกหลายเด้ คันออกหลายๆคุณมังหัวสิพามาเบิ่งอีกอันนี้อั่นมัน หัวแต่ออกก็เลย พามาเบิ่ง ออกอันฝนมันบ่ทันตกดีคันฝนตกดีแถวนี้ ออกหลายอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ มันอยู่เลาะป่านี่เลาะป่า บัดนี้ บักม่วงหมู่นี้ก็มันดินบ่ดีดินแบบ ดินเบิ่งหญ้าก็บ่เกิดพี่น้องนั่นล่ะ ปลูกบักม่วง ได้หลายปีแล้วแต่ว่า บักม่วงบ่งามนี่อันนี้ป่าเห็ดไข่เข้าไปในนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เกิด ช่วง ป่าเห็ดไข่ นี่ล่ะป่าบักม่วง เห็ดเกิดใต้ร่มใต้ร่มบักม่วง เดี๋ยวสิว่ามันแม่นอยู่บ่ เว้าอั่นป่าเห็ดเกิดใต้ร่มบักม่วง มันเกิดอีหลีพี่น้อง เกิดอีหลี บัดนี้สิเอาบักม่วงออกบัดนี้สิให้มันเป็นป่าเด้บัดนี้นี่ อันอันนี้เป็นเป็น ต้น ต้น ต้นกระยอม พ่อแม่นต้นกระยอมน้อยบ่พ่อ ต้นกระยอมน้อย ต้นกระยอมน้อยขึ้นหลายพี่น้อง เพราะว่า บักม่วงมันบ่งามแต่ว่าก็ให้หน่วยอยู่เดะหั้นบ่งาม มันบ่งามบักม่วงบ่งามก็เลยว่า อ่าบักม่วงก็บ่ทันตัดถิ้มว่าเถาะก็อยู่นำกันนี่ล่ะแล้วก็ป่ากะยอมน้อย ป่ากะยอมน้อยก็เกิดแซมขึ้นมาก็บ่ บ่บ่ตัดถิ้มแต่กี้คันแม่นบ่คันแม่นบ่ตัด คันแม่นบ่สับออกแม่นใหญ่แล้วเดะต้นกะยอมน้อย อันหม้องนี้ หม้องนี้เป็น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 นี่ ที่ก้นนี่คือ ครูมังโอดเอา เอาเชื้อเห็ดแหมเอาเห็ดเอาเห็ดที่เฒ่าหย่องใส่น้ำแล้วก็มาหดพี่น้อง นี่ เห็ด เห็ด เห็ดไข่เห็ดระโงกเห็ดแดง เห็ดแดงหนาจั่งซี้ล่ะ ครูมังโอด อั่นเฮ็ด แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเห็ดแดงพี่น้อง เห็นแต่เห็ดดินเห็ดดินคือเกิดไวแท้บุ เห็ดดินกับเห็ดเผิ้ง หม้องนี้ อั่น ธรรมดาก็มี อั่น เห็ด อั่น ธรรมดามีเห็ด ไข่ กับเห็ดปวก ฮอยฮอยเขาเจ้ามาหาเห็ดปวก แถวนี้ครูมังโอด เอา อั่น เชื้อเห็ดใส่ ปลูก ปลูก อั่น ต้น อั่น ยาง กับเห็ดระโงก ต้นยางติดอยู่เดะนี่ อื้อหือ เบิ่งต้นน้อยน้อยพี่น้องจ๋าเบิ่งต้นน้อยน้อยนางก็เป็นเดะพี่น้องพู้น พู้น นางใจสู้ใจสู้ส่ำพอ อั่น รัก อั่น นางล่ะบ่ปลูก บักม่วงใด นอกจากโชคอนันต์ แม่น แม่นนางสิบ่งามแต่ว่านางก็ให้หน่วยให้ผลให้ลูกจั่งซี้แหมพี่น้องเบิ่งเราก็บำรุงเอานี่ ขี้งัวลงใส่นี่นี่ขี้งัว ขี้งัวเรามาใส่ ขี้งัวใส่ไว้ หญ้าพวกนี้ก็ มันก็รกพี่น้อง หญ้ารก นี่ล่ะ จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เป็น มันนั่น ฮะ